คลิปนี้นะครับผมเราก็มาต่อนะว่าจักรยานเสือภูเขาของผมเนี่ยนะครับผม129 นิ้วคันแรกเลยนะครับในชีวิตเราไปอัพอะไรต่อนะครับอันดับแรกเลยนะครับผมก็จะไปอัพล้อนะครับผมล้อของผมเนี่ยนะก็เป็นล้อขอบ 29 นิ้วอลูมิเนียมนะครับผมของ RXR นะครับโรทอไม่ได้โรทอดิRXR 233 นะครับต้องบอกว่าเป็นล้อที่คุณภาพก็ใช้ได้นะครับแล้วก็ไม่ได้เก๊เลยนะครับเพราะช่วงนั้นนี่ลดราคาครึ่งต่อครึ่งนะครับจาก 7,000 เหลืออยู่ 3,500 บาทนะครับแล้วทำอะไรต่อล่ะผมก็ได้ไปอัปเกรดอีกนิดนึงนะครับก็คือลูกปืนนะฮะลูกปืนก็ไปใส่เซรามิกนะครับผมของ มิโลก้านะครับผมถามว่าลูกปืนชุดนี้โอเคไหมโอเคมากๆเลยนะครับผมขี่แล้วรู้สึกว่ารถเนี่ยนะครับผมมันปลิวมากๆนะครับคือมันสัมผัสได้นะครับว่าเราออกแรงเท่าเดิมแต่ว่ารถมันไปได้ดีกว่าเดิมนั่นเองนะครับผมแล้วผมได้ไปทำอะไรอีกตอนนั้นนะไปเห็นเขาใส่ตะเกียบกันนะเพื่อลดน้ำหนักจักรยาน ผมก็เลยเอาบ้างนะครับไป search ดูเลยนะครับว่าเฮ้ยตะเกียบจักรยานเนี่ยนะครับผมราคาเท่าไรมันใส่แล้วเนี่ยนะมันเบาหรือเปล่านะครับเฮ้ยใช้ได้นะครับผมก็ได้สั่งซื้อมาใส่นะตอนนั้นนี่คือผมอัปเกรดจักรยานผมเนี่ยนะน้ำหนักรถเนี่ยนะครับผมอยู่ที่10กิโลเท่านั้นเองนะครับเทียบเท่ากับจักรยานเสือหมอบเลยนะครับที่มาจากโรงงานเดิมๆนะครับคือการแต่งจักรยานเนี่ยผมจะบอกเลยนะครับว่าใครอยากได้น้ำหนักเบาเลยเนี่ยนะใส่เป็นตะเกียบเถอะนะครับผมเห็นผลมากๆเลยนะครับแล้วก็ขี่เบาขี่พุ่งขึ้นนะครับแต่ถ้าให้ไปเทียบเท่ากับเสือหมอบเป็นไปไม่ได้นะครับแล้วทีนี้เนี่ยนะครับผมอัพอะไรอีกนะครับก็คือ เห็นช่วงนั้นนี่นะครับเป็นใบเดี่ยวกำลังฮิตเลยนะครับกะทิเองเนี่ยนะครับผมก็เลยจัดนะครับผมใบเดี่ยวก็ได้คุยปรึกษาพ่อเพื่อนผมนะครับเขาเป็นนักปั่นอยู่แล้วเนาะ เขาก็ให้ใบจานหน้า38ฟันมานะครับผมอ่ะเปลี่ยนเลยแล้วไม่ต้องเปลี่ยนขาจานนะครับแล้วก็อัพใบจานหลังนะครับผมจาก36เป็น40นะครับเท่ากับว่าผมใช้10 speed นะครับใบจานหน้า38หลัง40 11นะครับผม10 11หมายถึง10 speed เล็กสุด11ใหญ่สุด40นะครับผมคือมันก็ใช้สำหรับในการขึ้นเนินขึ้นเขานะครับผมถามว่ามันเพียงพอหรือเปล่านะครับมันก็เพียงพอนะครับเราไม่ได้ไปขึ้นเนินชันอะไรมากมายนะครับผมถือว่าใช้งานได้สบายๆเลยนะครับแล้วถามว่ามันปั่นหนักกว่า36ฟันไหมก่อนหน้านั้นนะครับก็ต้องตื้อขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับถ้ามันได้รอบของมันเนี่ยนะครับผมจะไปดีมากๆเลยนะครับแล้วทีนี้เนี่ยนะครับผมพอเราอัปเกรดรถเสร็จอะไรเสร็จเนี่ยไปปั่นในกลุ่มเนี่ยนะครับคือรู้สึกมีความมั่นใจขึ้นมาอีกนิดนึงนั้นในช่วงนั้นบอกว่าโอ้โหอะไรนี่คือแบบ เราอัพมาแล้วเราคงขี่แบบ สู้เขาได้สบายๆนะครับผมแล้วก็อะไรล่ะคือหนีเราไม่พ้นเอางี้ดีกว่านะครับคือความรู้สึกในการแต่งในตอนนั้นเนี่ยนะครับผมคือมันแบบมันฮึกเหิมมากๆเลยนะครับแล้วทีนี้เนี่ยนะครับผมก็ไปปั่นนะผมจะปั่นอยู่รอบริมเขื่อนสาสีเสียดตาดนะครับในตอนนั้นนะครับผมทุกคนเชื่อไหมเหมือนเราเห่ออะไรของใหม่เนี่ยทุกคนแล้วทีนี้เนี่ยนะครับก็คือว่าอ่ะเรายิ่งปั่นยิ่งกดยิ่งกดยิ่งกดเข้าไปนะครับแล้วรู้สึกว่าเอ้ยรถมันมาดีมันมาตึงมากๆเลยนะครับโอ้โหฮึกเหิมมากๆนะครับแต่ตอนนั้นนี่เหมือนกับเรากำลังฮอตไงนะครับโอ้โหเสือภูเขาปั่นกับเสือหมอบนะครับไม่มีใครตามทันหรอกนะในช่วงนั้นคือมันแบบ คือเขาเร็วแล้วก็ต้องเอาให้ได้ในช่วงนั้นนะครับแล้วทีนี้เนี่ยนะครับผมมันก็จะมีอยู่ช่วงนึงนะครับมันก็จะค่อยๆ drop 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 ลงมาเอาแล้วเริ่มพานแล้วครับคืออะไรนะครับ stem จักรยานไปเห็นรถที่มันขี่ดีนะครับผมราคาหลักแสนใส่ stem แบบบวกลบ25 35จัดสิครับรออะไรทุกคนเชื่อไหมมาใส่ปุ๊บเนี่ยนะเฮ้ยรถมันไปดีมันไปเร็วเลยนะครับแล้วตอนนั้นคือใส่ตะเกียบด้วยหน้ายิ่งต่ำนะโหมันไปดีมันไปดีจริงๆนะครับ ใช้งานอยู่ได้ไม่ถึง2เดือนน่ะเปลี่ยนนะครับใส่โช้คเหมือนเดิมนะครับเพราะอะไรรถมันขี่เมื่อยมากๆเลยนะครับพอเราเล่นตัดสั้นสั้นเลยนะครับแล้ว stem มันกดลงอย่างนี้อีกนะครับผมเหมือนหักหัวลงไปเลยนะครับผมมันเลยทำให้รู้สึกว่ามันขี่มันไปดีนะมันลู่ลมดีมากๆเลยนะครับแต่ว่าโอ้โห เอาเรื่องเหมือนกันนะครับผมแล้วทีนี้เนี่ยนะครับผมช่วงนั้นคือแบบไอ้เราก็ฮึกก็เหิมจริงๆนะมี129นิ้วเดี๋ยวมันเป็นรถที่สเปคดีมากๆในช่วงนั้นก็ออกงานแข่ง แข่งตอนนั้นก็เป็นแข่ง เขาเรียกอะไรล่ะแข่งแบบ แบบไม่ได้ challenge นี่เขาเรียกว่าอะไร open นะครับ อ่ะ พี่ที่ตราดก็ชวนไปนะว่าเอ้ยไปแข่ง open กันอะไรกันเพราะว่าเป็นคนจัดนะครับกะทิเองก็ได้ลงแข่งนะครับ ก็ไปเจอนักแข่งอะไรหลายๆคนเนาะบอก รถแต่ละคันนี่เราไม่น้อยหน้านี่นะครับแล้วทีนี้เนี่ยนะครับผมคือแบบเราก็ไปปั่นเก่งกับเขาอะไรกับเขานะครับทุกคนเชื่อไหมในวันที่ผมแข่งเนี่ยนะผมบอกเลยว่าอะไหล่แต่ละตัวที่ผมอัพเข้าไปในรถคันนั้นเนี่ยนะ ไม่มีค่าเลย มีค่าที่สุดคือแรง เมื่อก่อนผมคิดแค่ว่าในการเรา อัพอะไหล่อย่างเดียวเนี่ยมันทำให้รถมันขี่ดีขี่เบาใช่ครับมันมีส่วนแต่หลักๆเลยคือแรงเราจริงๆ นะครับผมก็คือแบบเอาไงดีว่าเราต้องคือช่วงนั้นมันก็มีความคิดขึ้นมาอีกแล้วเอาไงดีว่าเราจะไปอัพอะไรดีอย่างนั้นอย่างนี้นะพอเอาสักเข้าคือมันไม่ใช่นะครับอัพแรงเราดีกว่านะครับอัพแรงดีกว่าที่เราจะไปอัพรถมันอีกนะครับผมไม่ก็ลดน้ำหนักตัวลงนะครับผมรถขี่เบาขี่พุ่งแน่นอนนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมเรื่องราวที่ผ่านๆมานะครับผมกับจักรยานเสือภูเขา129นิ้วนะครับผมแล้วก็มีการแต่งการเพิ่มอะไรบ้างนะครับวันนี้ก็เล่าให้คุณผู้ชมทางบ้านฟังไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับไม่เข้าใจตรงไหนหรือว่า สงสัยตรงไหนนะครับ สามารถที่จะคอมเมนต์มาได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายเป็นคลิปช็อตตอบคำถามให้เองนะครับ หรือไม่ก็ ตอบเป็นข้อความใต้ความคิดเห็นให้ นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้เนี่ยนะครับ ผมก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดแชร์ กดติดตามนะครับ ให้กับช่อง YouTube กะทิพาปั่นด้วยนะครับ สวัสดีครับ